5 บาท 10 บาทเท่านั้นละบ้านเฮา อาหารการกินครับหลายแน่ก็สิเป็นหน่อไม้พุ่นละ อาหารธรรมชาติหน้าฝน เราได้ปลาใหญ่เมื่อล่ะ ฝนตก เดี๋ยวพาไปรอเบิ่งตลาดจักหน่อยครับ โอ้ยคือคักแท้ ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศบ้านๆเฮา ฤดูฝน เป็นแนวนี้ล่ะพุ่นป๊าดเขาเจ้าได้ปลาพุ่นละตัวเมื่อแล้ว ปลาใหญ่ปลาใหญ่ไปเบิ่งกันพี่น้อง เช้าวันนี้ครับเราอยู่ที่ ตลาดบ้าน หยังเนาะบ้านกุดสมบูรณ์ครับ ตลาดบ้านกุดสมบูรณ์ ที่เจ้า เดี๋ยวไปหล่อเบิ่งจักหน่อยก่อน น้ำจนไหลทาง แสดงว่าฝนแห้งเติบ ปลาเลี้ยงปลาปล่อยกันนี่ตอนนี้ ตลาดทุกเช้าวันอาทิตย์ครับตลาดบ้านนั้นกุดสมบูรณ์นะพี่น้อง ตำบลดอนใหญ่อำเภอ ศรีเมืองใหม่ ป่า เข้าไปในซอยได้บ่น้อบัดนี้ ข้างในมันจะเป็นซอยอาหาร ป่าอาหารพื้นบ้านอยู่ข้างในครับ เจ้าเมื่อเบิดแล้วบ่จัก
ยังเมากีตาร์อยู่ช่วงนี้
มาอีกแล้วฝน
เอาไว้ก็ตื่นไว้เหรอวะ
บ่ได้มาโดนนี่กันครับตลาดนี่ ก็ ประมาณนี้แหละ แนวขายก็ได้ เมื่อฝนตกกันนะ วักแล้วผู้สาวหน่อย ตลาดกุดสมบูรณ์เช้าวันอาทิตย์ป๊าดน้ำจนหงเหยียบไปแนวไหนเนาะป่ะเนี่ย พุ่นนะ จนว่านหงเทียบเบิดพุ่นนะจนได้ใส่เกือบบงเกือบบุด มันตกแต่เช้าว่าเฮาก็ตกนี่ บ่มันท่วมว่างหันนี่บ่นี่ <laughs> ติโถ ข้าวเดียวจนนั่นหงเทียบบัดนี้โอ้ยปวดปวดแต่นอบรรยากาศมื้อนี้ครับ น้ำจะสิท่วมเล่าละทางนี้ ผักกระแยงกระปู
กินดีอย่างไปมื้อนั้นขายได้โลเดียวเงิน100
เอาเช้าบาทไม่ไอ้
20 บาท20 บาทปลาแก้ว
เจ้าใครห้อย
สิขายแต่หอยให้ข่อยเท่
ห้อย
จังหน่อยมันก็สิลงหาน้ำเลยหั่น
ก็สิลงอันนี้จะมาเจ้า
<laughs> บักหอยอันเชอรี่ครับ ปลาแก้ว20 บาท
แก้วเช้าบาทบ่หลายเช้าเอาเช้า
โอ้ยไปจังไหนล่ะพุ่นนะ ท่วมทีบ คือสิย่างได้ น้ำท่วมแล้วบัดนี้
แอนเด้อจ้าเด้อ
จังแห้งบ่แห้งจนน้ำออกแกงแล้ววะแห้งแล้ววะ
น้ำจนไหลทาง
น้ำจนไหลทางบังหันนี่บ่แม่นี่
แม่นค่ะตกว่าง
ตกข้าวเดียว ตกแห้งหลาย โอ้ยตรวจเด้อครับบัดนี้ เป็นแนวใดแม่
โอ้ย จะเป็นโพด
<laughs> โอ้ยแล้ววะคือโพดแท้
น้อ
ตกแต่อยู่ตลาดนี่เด้
แน่บ่ว่าตกอยู่ตลาด
ห้วยไฟนี่มิดเลย
โอ้
บ่มีเลยห้วยไฟมาจังหน่อยก็สิเข้าตลาดนี่โอ้ย
โพดเลยเด้จังหวะ
บ่
เดี๋ยวมันได้ตลาดเดี๋ยวไปได้
นี่นะเขาจะว่าตลาดนัด บ่ได้นัดแต่คนมาซื้อได้นัดหดฝน
นัดหดฝนเนาะ
ปลาหยังล่ะนี่ปลากระแยงบ่
ปลากระแยงปลาเสื่อมปลาขาว
ปลากระแยงปลาเสื่อมปลาขาวพอดีมันตื่นน้ำพอดี
นี่ลงแม่ปลาเกษตรปลาขิง
เอ้า ขิงปลาปลูกเอาบ่
แม่นดิ
โอ้ขิงปลา
ปลาพุ่นติ
แม่นบ่ปีละเทื่อครับมันเป็นดอก
บ่ข้อกับบ่ข้อแซ่บด้วยจ้ะเด้อ
ข้อกับข้อเสียบ
บ่สมแห้ง
ถุงเท่านี้ถุงใหญ่ๆหั่น
ฮะ
ขายจังได
ละ20 บาท
20 บาท ป๊าดติโถ จังสีมาหาเลาะเบิ่งนำแม่แล้วโอ้ยไปก่อน พี่น้องเอ้ย
บักนี้แห้งมากนี่ อาบเลยบักน้อย โอวันตินจ้า
นี่เพิ่นมักเด่นน้ำที่ว่าเห็นบ่น่ะบ่ได้ย่านเด้อนั่น <laughs> บ่ได้ย่านน้ำเด้อนั่น ยังม่วน บรรยากาศตลาดบ้านเฮาครับแนวกินแนวขายอาหารพื้นบ้าน ผักพื้นบ้านแนวเพิ่นบ่ย่านฝนก็สิเป็นผักกันแล้วพริก ย่านฝนเนี่ยแต่ไม่ขา โอ้ย ปวดอีหลี ได้บรรยากาศไปอีกแบบนึงครับ เป็นหยังล่ะบาดนี้ทางนี้เทิงผ้าห่มเทิงเสื้อกันฝนบัดนี้ <laughs> คักโคโล ที่โท ไปแนวใดบัดนี้ ปวดผู้บักโม่บักเตียงพี่น้องครับยามฝนบ้านเฮาก็ได้ นี่ล่ะเขาเจ้าเอิ้นว่า ยามฝนของแท้ วิถีพ่อค้าแม่ค้า โอ้ย
เมื่อนี้มาถ่ายอยู่ผู้บ่าย
ไปจังไดเลยบัดนี้ <laughs> เครื่องอันนี้นึงบัดนี้ท่วมหัวโทษเด้อโทษเด้อพี่น้องเด้อ ของกันเลยเด้อบัดนี้ <laughs>
ทางนั่นแน่น่ะ
โอ้ยคือโพดแท้ตัวข้าวเดียวบ่
มันมาถ่ายดักแด้หน้าของข้าวเพิ่นนี่มาโฆษณาให้เราเนี่ยเรา
<laughs> บักพร้าวหน่วยจักบาท
30 บาท
30 บาท น้ำบักพร้าวก็มี
เลือกได้
ไปยากมายากแน่จักหน่อย โอ้ยคักหลายแสดงว่ามันตกก่อนแม่ค้ามาแน่นอน
แม่ค่ะ
เนื้อตกหลัง
ตกหลัง
ตกหลัง
แล้วสันคือจริงมา
คันสันนอนอยู่เฮือน
แม่
<laughs> เอ้ยเนาะ คักเนี่ยครับบ้านเฮาก็ได้ ลบแล้วก่อนลมแล้วคือใหญ่กว่าหมู่
หวงดูอยู่วะ
ใหญ่กว่าหมู่ได้ลมแล้วฮะ หาเราเบิ่งแนวขายครับอาหารบ้านเฮาก็ได้แต่ว่าก็ระวังขนาดต่ำเลย กล้วยตานีบ่แม่
แม่นค่ะ
กล้วยตานีเขาจะเอาไปต่ำไม่แนวนี้เนาะ
ค่ะ
โอ้ยผมสิเดินจอนกระเตียวได้นี่พี่น้องเลย ปลาอีหยังคือตัวใหญ่แท้
ปลาน้ำโขงจ้า
ปลาน้ำโขงบ่นี่
แม่นค่ะ
ปลาหยังปลานาง
ปลาเนื้ออ่อนปลานาง
ปลานางบ่นี่เด้ตัวใหญ่ๆนี่เด้
ปลาปากจ้ะปลาปากโขง
ปลาปากน้ำโขงจนเหลืองอุ้ยตัวใหญ่หลาย
ปากเหลือง
เพิ่นขายละโลจังได
อันนี้โล120จ้ะปลาตัวนี้มัน 280
โล 120ทางเฮาใกล้น้ำโขงเลยเนาะ
แม่นค่ะบ้านกุมโขงเจียมพุ่น
ใกล้น้ำโขง โขงเจียม
ผาแต้ม
โอ้แม่ค้ามาแต่ผาแต้มพุ่นนะ
แม่นค่ะ
โอ้
ผาแต้มค่ะ
ปลาน้ำโขง หมวกเราคือเท่แท้
เฮ้อหมวกออกใหม่
<laughs> โอ้ยผู้ใดก็ได้ คือแม่ค้ามาซะก่อนฝนยังตก
แม่นค่ะฝน
คันสันนี่ได้นอนอยู่เฮือนคัก
เช้าก็บ่ได้มาเมื่อวานสิไปนะโพยังบ่ได้ไป
ๆบ่
ฝน
ผมว่าสิไปเมื่อวานฝนมันตก
กำลังเก็บปลาขึ้นรถแล้วได้
เห็นบ่
แห้งโพดฝนก็ได้จนไปบ่ได้
ผมกำลังสิออกไปคือกันเมื่อวานนี่ มันหึมมากผมก็เลย บ่ไป
แค่บ้านแค่บ้าน
ห่อถุงมาอย่างเดียวมันย่านเปียกไกลก็ได้
อย่ามาเรียนหนีตัว
150เท่าใดนี่ตัวนี้
ตัวนั้น 50 บาท
50บ่ 50 บาทก็มีบ่ไก่
ไก่มันบ่อ้วน อ้วนปานใด
โอ้
ตัวอ้วนยังขายประจำ
50 บาทแล้วก็ขาย130ก็มีไก่บ้านเฮา หน่อไม้ใหญ่เท่าใดนี่แม่
50ว่า
นี่บ่50 บาท
แม่น
ปาติโทยามมันบ่อึด 5 บาท 10 บาทเท่านั้นละบ้านเฮา อาหารการกินครับหลายแน่ก็สิเป็นหน่อไม้พุ่นละ อาหารธรรมชาติหน้าฝน แม่ค้าก็อยากเมื่อแล้วล่ะแต่ว่ามันได้มาละ โอ้ยคักเนี่ยครับบรรยากาศตลาดบ้านเฮา ผักหยังล่ะนี่
ผักกะยา
โอ้เขาเจ้าเอาไปกินกับแกงหน่อไม้แซ่บๆบ่ ผักกะหญ้าสั่งแต่มันมีหนาม <laughs> แต่ว่าผู้มักก็มักมากครับ มาอีกแล้วเด้ฝนนี่ ตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยคักแน่ครับ ยามฝน ยามไร่ยามนาเขาเจ้าเอิ้น เฮาก็สิเลาะเบิ่งเรื่อยๆล่ะหาเลาะเบิ่งแม่ค้าหาเลาะเบิ่งแนวขาย คือสิบ่ทันมีเห็ดดอกบ้านเฮา อ๋อบักม่วงแผ่น มะม่วงแผ่น ปาดพี่น้องมาเบิ่งป่ามาเบิ่งป่า มาเบิ่งแนวบ่ย้านฝนนำหมู่นี่ ปลาแต่แม่ค้าย้านอยู่ฝนหั่น
เออป้าบ่ยาก
มาติโทขายเป็นพวงไว้แม่
แม่น70 บาทลูก
พวงละ70
จ้า
ปลาน้ำโขงบ่
แม่น อยู่ของเกียมเฮานี่แหละล่ะ
โขงเจียมครับทั้งนี้เพิ่นใกล้น้ำโขงครับโอ้ผมก็ลืมว่าเพิ่นใกล้น้ำโขงอยู่นี่
แม่อยู่แม่หัน นี่ก็โค้งนี่ก็โม่นแม่อยู่รถกลาง
เอออยู่กลางโลด
แม่น
ปลาแล้ว
ซุมนี่50ลูก
จานละ50
จ้า
อู้ขายหลายเติบอยู่นี่
ขอกระยอ
ปลาร่วม เอาไปอู้เนาะแม่เนาะ
เอาเงียงออกมาได้นะหัน
บ่
เอาไปก็มีแต่ว่า
คั่วให้แล้วเรียบร้อยครับ
จอขี่มันออกจังว่าขี่มันก็มีแต่น้ำมันถ้าทอดก็ทอดบ่โดน
ครับ ปลาแซ่บปลาแซ่บปลาน้ำโขงปลาน้ำเขื่อน ติโท ผู้ใดก็ได้ ลุยน้ำลุยตมลุยโคลนพี่น้องเอ้ย โอ้ผู้น้อยๆนี่ <laughs> กบครับกบเอามันคือบ่โดดออกแม่
หักขานไว้
หักขามันแล้วโอ้ไอ้พวกนั้นบ่ทันได้หักอยู่ในหั่น
เออมันสิเบิดอะไร
ว่าเอาอันนี้มันเป็นตัวเป็น
พูนเฮาสิไปจังไดล่ะทางพุ่น มาเราเอาอันบรรยากาศปาดเราได้ปลาใหญ่ใส่กระตามาล่ะ โอ้คักเนี่ย ปลาหยังปลาบึกบ่นี่นะแม่เรานี่
บ่จักแม่บ่จัก
บ่
บ่มันปลาสวายถามเขาเจ้าว่าบ่แม่น
แม่นบ่ โอ้ยปลาอันนี้ปลาเขื่อนปลาเขื่อนนี่แม่แม่นครับ ปลาเขื่อน ปลาเขาเจ้ามาแต่เขื่อนนั่น เขื่อนลำปาวพุ่นล่ะไปนั่น
50กับ30
ได้ฮอดปลาซิวบ่หั่นบ่
แม่น
เข้าบ่ได้เด้อไปจังซี่ก็พี่น้องเอ้ย บ่พันว่ากันเด้อมื้อนี้เข้าใกล้บ่ได้ปานใด โอ้ทางนี้เป็นคอนกรีตอยู่ใครเนี่ย
หากัน3เป็น8ค่ะ 7ก็ได้
เห็นบ่ครับบรรยากาศบ้านเฮาอยู่ไสก็บ่คือบ้านเฮาดอกครับเป็นแนวใดก็สร้างก็คิดฮอดคือเก่าครับคิดฮอดบรรยากาศคิดฮอดบ้านคิดฮอดเรือนครับ
สามสามสาวแล้วเนาะ
พ่อ
มาข้อครับ
ผมแนมเบิ่งผมว่ามันเห็ดเพาะบ่วะ
<laughs> มาข้อ
ข้อบ่
แม่นครับมาข้อทุ่งละเศร้า
เห็ดเพาะคือสิบ่ย่างคือสิแก่บ่แต่เนาะ
มันเฮ็ดพอฝ่ายมันยั่งอยู่ครับ มันออก
เห็ดเพาะฝ้ายบ่
แม่นแต่มันยั่งแต่เฮ็ดพอฝ่าย
ครับ
เฮ็ดพอฝ่ายมันเกิดอยู่เรื่อย
มาเบิ่งผักมาเบิ่งหญ้า เนี่ยเพิ่นขายก็ได้ ฝนมันเฮาก็ตกคันซั่นแม่ค้าจะนอนเว้นคักๆ ใกล้บ้านก็มีนี่แม่ค้าบ่มาครับ
มาซื้อผักกะแยงนะจ้าซื้อผักกะแยงซื้อหมกแตง
หาแนวต้มใส่บ่ทันได้อยู่
บ่เอาหมกแตงหอมนี่
เขาเจ้าคือบ่มีปลาหน้าบุ
หมกแตงหอมนี่ลูก
บักแตงอมน่ะบ่บักแตงหอมบักแตงอม
เออหมกแตงอบมันได้แบบตำก็มีนี่
ครับ
อ่อนๆนี่
ผมรอเบิ่งกันเด้ออีแม่เด้อ จังสิมาหารอซื้อเด้
ถุงละ20ได้ลูก
คันสิซื้อไปนำมันก็สิ ถือยากจักหน่อยผมก็เลย รอสักก่อนครับจังสิมาหารอเบิ่งแนวกิน
มาซื้อต้มน้ำใหม่ซอยนี้ยังว่า
อันนี้แม่นต้มอยู่บ่นี่เฮ้ยอีหยังก่อนนี่
ต้มสุกแล้วจ้ะนี่
บ่แม่นซุปบ่แม่นแกงเนาะไม่ส้มบ่
บ่นี่แกงหน่อไม้ส้มเท่านั้นอันละสาวจ้ะนี่
โอ้ โหนั่นอันนี้
นี่สาว
20 บาทแล้ววะ
แกงใส่ไก่ของอีนางอันนั้นนางปูเอาไหมล่ะ
แกงหน่อไม้ส้ม
แกง
รอสักก่อนจังสิมาหาซื้อ
เอาซื้อต้มน้ำใหม่ซอยแดงฮะหมกไก่เธอเอาไปสาวบาท
ป๊าดไปนี่ อาหารธรรมศาสตร์บ้านเฮาครับบางทีล่ะหน่อไม้
มันไปซื้อกับเขา
หน่อหมอกหน่อไม้ไปซั่นล่ะพี่น้องเอ้ยหลายขนาดเลย
กระแยงหน้าของแท้จ้า
นี่ฮอดของแท้ของปลอมบัดนี้พากันแย่งก็ได้
ไผอยากไลฟ์สดมาไลฟ์เด้อนี่หน่อไม้หวานปลูกเองนั่น
ฝนยังได้มาห่ำอยู่แต่ตลาด จังว่าผมว่า
พอเขาได้เก็บของปั๊บมันก็จะเริ่ม
นั่นละมันเป็นจังซั่นละ
มันจะ
นี่ไลฟ์สด
คันเฮาว่าบ่มานี่แห้งแดดเที่ยงฟ้าโลด
อันนี้ลวกกินก็ได้ต้มกินซื่อๆก็ได้
อันหน่อไม้หยังคือบ่เคยเห็นจังซี่หน่อไม้หยังแม่
หน่อไม้ไผ่บงหวาน
โอ้บงหวาน
แม่น
บ่
อันลวกกินก็ได้ตำกินคือหมูฮูก็ได้
แม่นบ่
ผัดกินก็ได้
ตัวว่ากินสดๆนั่นบ่
แม่นค่ะ
เท่าไหร่แล้วนี่
กล่องละ50 บาทกิโลกว่า
50 บาท หน่อไม้อันนี้ผมเคยเห็นปลูกอยู่
แม่นแซ่บ
กินแล้วมันสิกินสดก็ได้กินสดก็หวานคือจังข้าวโพดแม่นบ่
แม่น
โอ้ยแซ่บเด้นี่
อันนี้แซ่บ
แม่นอยู่ครับแซ่บอีหลีอยู่หน่อไม้อันนี้นะผมก็ปลูกอยู่ช่วงหนึ่งอะนะพี่น้อง
หน้าแป้ง หน้าเป็นบาท
เฮารอซะก่อน
เปลือกนะ
เออเอาตัวเปลือกไปแล้วเลย
บักนาวถือขึ้นแพงยาม
น่าถือ
หน้าคือ
ถือกบ่ บักหยังก็คือแพงบักเขือเด้เนาะ
คือ
บักเขือ70 80บักเขือ บักเขือเล่นบักเขืออันบักเขือเขือบ้านเฮาอะนะมันแพงครับ
เกลือเรียนมะเขือเทศ
เฮ็ดปวกบ่หันเราเอามาขายคือมาจังได ซื้อมาบ่แม่บ่เฮ็ดปวกมีทันบ่น้อผม
ได้ยังล่ะ บ่ เออเอาไปหมกไปหมก ไปหมกเครื่องอ่ะ
หาแนวต้มแนวมกแนวแกง เก็บเมื่อล่ะ20 บาทหัวหอย <laughs> พุ่นนะ มาหาเราเบิ่งไปขายครับป้าดบักแตงเราไหม มาเป็นสวนเลยวะนี่ มาเป็นสวนมาเป็นขั้นรถเลยเขาเจ้าเอื้อนบักแตงหยังขึ้นว่าไงแท้
แตงขาวค่ะ
บักแตงขาวแม่นบักแตงอมบักแตงหอมอยู่อะ
แตงหอมสวน
แม่นบ่ ตำเสียบด้วยบักแตงเหนียวนี่แต่ข้าวจะกี่ย่ำให้ย่ำหน้านะปลูกน้ำมันหิมคันเทน่าครับ โอ้ยบ่ได้ซื้อเด้อพี่น้องเด้อ จังสิมารอซื้อ <laughs> ซื้อบ่ได้ ป๊าดดอกกระเจียวแล้วพุ่นนะพุ่นน่ะก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งเป็นซอยเป็นซอยเข้าไป ตลาด บ้าน กุดสมบูรณ์ ตำบลดอนใหญ่อำเภอศรีเมืองใหม่ครับ อุบลราชธานีแม่นอุบลล่ะ ข้าวจีแล้ว
คุณพี่คนสวย ผมท่านเห็นผู้บ่าว
แนวแสบแนวแสบ ส่วนหลายแม่ค้าพ่อค้าก็เริ่มเก็บแล้วครับโดยเฉพาะเสื้อผ้ามันอยู่บ่ได้เด้มันเปียก แล้วขายหยังคือเบิดไว้เด้อทั้ง <laughs> ขายเบิดไว้คือว่าเบิดความอดทน เบิดความอดทนบ่ <laughs> เบิ่งที่ไรพุ่นน่ะทั้งในก็น้ำจนอู้ครับน้ำหงหมดล่ะ น้ำจนออกแกงแม่แล้ววะ ปวดโผครับ โอ้ยปวดโผกันยังวะผมว่า <laughs> ไปอย่างมาอย่าง โอ้ยให้เจ้าเก็บล่ะ เจ้าเก็บล่ะพี่น้อง ไปเรื่อยๆเด้อวันนี้เด้อจะพารอเบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้อง บ่อิหยังมากมายดอกมื้อนี้ครับเอาบรรยากาศล้วนๆเลย เลาะไปเรื่อยๆ อุ้ยปวดโผ มาอีกเลยเด้ฝนก็ได้ <sighs> บรรยากาศเป็นตานอนเว้นครับ มาอีกแล้วรอนนี้ บ่อยู่แล้วบัดนี้ บักฟักบักตน หัวคนแล้ว ป้าที่โทพี่น้อง คือคักแท้บัดนี้ บ่ยั่งในรอบนี้ย่านยาวอยู่คันมาแนวนี้ <laughs> ปลาเข็งปลาลุก โอ้ปลาหยังนี่ปลาบึก แม่นบ่ปลาบึกบ่ครับ
แมนค่ะ
ปลาบึก หัวเท่าไหร่แม่ หัวละ20 บาท หัวปลาบึกครับ แม่ค้าว่ายานฝนเลย ตากเว้นตาก
นี่ซื้อเนื้อมันเลยที่ซื้อหัวเราซื้อเนื้อมันนั่น
จังได๋มันก็เปียกกันแล้ววะ มาเสียวเด้อพี่น้องเด้อปลาเอือบก็มีบ่เอือบก็มี อุ้ยคักครับปวดโผ ไปทางไหนเนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ย บรรยากาศครับพี่น้องครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศยามมื้อเช้าครับตลาดนัดชุมชนบ้านเฮานะครับศรีเมืองใหม่ ก็พอได้เลาะได้เบิ่งครับกับข้าวแนวกินก็ยังหลายอยู่แต่ว่า ฝนมันตก ฝนตกค่ำอยู่พอละทางพี่ก็ได้ บ่ได้อยู่ได้เช้าครับพ่อค้าแม่ค้ามีแต่ ผู้ขยันนะคือมันได้เตรียมของมาแล้วมันก็ต้องมานะพี่น้องก่อนสิฮอดมื้อนัดนี่ก็เตรียมไปแล้วเด้ พอฮอดมื้อนัดก็ต้องมาครับตกบ่ตกก็ต้องมา เขาเจ้าเก็บเนี่ยจะได้ปวด ทางไหนก็ได้บังข้าวหลามละมาบ่เนาะ ดอกกระเจียว10 บาทซื้อแนว มื้อนี้ฝนตกแล้วยังหลายเติบ กุ้งน้ำโขงแม่นอยู่บ่ 2 3เขาเอิ่นกันยังเขาเอิ่นกระบุงบ่จังซี่ เหลือซ้ำนี่ล่ะฮะ ฟ้าซี่บ่นี่ <laughs> โอ้ยกุ้งครับโจกละ20 บาทที่เก่า จนได้ลุยน้ำมาพี่น้องเอ้ย คักเป็นคัก ทางนี้ก็ลุยน้ำแล้วทางนี้ก็ได้ <laughs> ปวดพวกครับ ทางในก็โอ้หลายครับแนวกินก็ได้ไปทางในจังหน่อย อาหารอีสานบ้านเฮานี่ปกติมันก็จะนั่งขายอยู่นี่ก็มีเต็มเบิดล่ะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้คือ จังเห็นนั่นล่ะมันจืดครับ ไปมาลำบาก หน้าฝน ปาติโต